สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายอิทธิศักดิ์แฝงพงศ์รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะและที่ปรึกษา ได้ลงพื้นที่ติดตามสอดส่อง โครงการขุดลอกสระน้ำหนองเม็ก บ้านหนองเม็ก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปริมาณดินขุดและขนทิ้งไม่น้อยกว่า หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด ลูกบาศก์เมตร ได้รับงบพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดปี หกแปด จำนวนกว่า สี่แสน บาท คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพร้อมที่ปรึกษา ได้เข้ารับฟังการชี้แจงที่มาที่ไปของโครงการ จากนายสมจิต ฟุ้งยอดคีรี ผู้อำนวยการกองช่าง เทศบาลตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร ณ ห้องประชุมกองช่าง เทศบาลตำบลช่องเม็ก แจ้งว่าทางเทศบาลยังไม่ได้งบสนับสนุนจากทางจังหวัด แต่ทางอำเภอได้สอบถามมาตลอดว่า โครงการดำเนินไปถึงไหนแล้ว จึงอยากฝากคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดช่วยเร่งเร่งรัดติดตามให้ด่วนด้วย เพราะใกล้จะสิ้นปีงบประมาณแล้ว นายอิทธิศักดิ์แฝงพงศ์รองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด แจ้งว่าจะช่วยติดตามกับทางจังหวัดให้ ในวันประชุมของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ และเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงเหตุผลที่ยังไม่ได้ดำเนินการอนุมัติงบประมาณ ฟังเสียงนายสมจิต ผู้อำนวยการกองช่าง
ผมนายสมจิตฟุ้งยอดคีรีนะครับผม ก็เอ่ออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าพอเรามา เราไม่ได้รับงบประมาณมาเราเลยไม่รู้จะเดินต่อยังไงนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้จะว่าเราจะรายงานยังไงว่างบประมาณถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก็เลยอยากจะฝากท่านด้วยครับผม